เหตุที่ทำให้ได้พระนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้แล ความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย เพราะได้ตรัสรู้ตามความเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้แล ตถาคตจึงมีนามว่า อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น ในกรณีนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้แล เอวัง